การเกษียณอายุราชการเป็นแค่การ หยุดการปฏิบัติหน้าที่ราชการตามวาระ ที่เราได้รับราชการมา แต่ไม่ได้หมายถึงการหยุดความรักความผูกพันที่มีต่อบ้านหลังนี้ ที่ดิฉันได้อยู่มาเป็นเวลา 7 ปี 11 เดือน 15 วัน ซึ่งเมื่อต้องจาก มันก็รู้สึกใจหาย บ้านหลังนี้เมื่ออยู่แล้วก็รักจากก็คิดถึง อยากจะฝากถึงน้องๆว่าการที่เราจะคบใครสักคนหนึ่ง อย่าตัดสิน ด้วยคำพูดของคนอื่น จนกว่าที่เราจะได้ไปสัมผัส กับตัวตนของเขาจริงๆ แล้วเมื่อเราสัมผัสกับตัวตนของเขาแล้วจริงๆ เรารู้จักแล้วน่ะ เราถึงจะตัดสินใจได้ แต่อย่าตัดสินใจคนอื่นด้วยคำพูดของคนอื่น จนกว่าจะได้สัมผัส ค่ะ
เพราะว่าที่ข้างในตรงกลางหัวใจ มันไม่มีเพื่อมีเหลือให้ใครคนไหน ในยามที่แดดทอดลงพื้นทรายสดใสไม่ต่างจากยิ้มของเธอ
หัวใจ ใจของฉันมันรอให้เธอรับไป ใจของฉันที่ข้างในมีเพียงคำว่ารักแค่เธอเก็บไว้ และจะไม่คิดมีใคร ไม่คิดจะมีใคร
โปรดให้ความรักจากคนที่แสนธรรมดา คนนี้พาเธอลอยไปแสนไกล ให้สุดขอบฟ้า ที่ตรงดวงดาว ความหวานเธอเป็นคนเติมได้ไหม
โปรดมอบความรักให้คนที่แสน
ธรรมดา คนนี้ให้ฉันได้พอเข้าใจ ว่าคนอย่างฉันพอจะมีความหมาย
ด้วยรักด้วยใจ จากเธอ หัวใจ ใจของฉันมันรอให้เธอรับไป
ใจของฉันที่ข้างในมีเพียงคำว่ารักให้เธอได้ยินไหม และจะไม่คิดมีใคร ไม่คิดจะมีใครอีก
ความรักให้คนที่แสนธรรมดา คนนี้ฉันเพียงพอเข้าใจ ว่าคนอย่างฉันยังพอจะมีความหมายด้วยรักด้วยใจ จากเธอ